เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูตามคำขอครับ นั่นก็คือหมูกระทะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกหลานเรียกร้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีการหมักหมูนุ่มๆ และวิธีการทำน้ำจิ้มหมูกระทะแบบง่ายๆด้วยกันนะครับ รับรองว่าเมนูนี้ทำไม่ยาก แต่อร่อยโดนใจมากแน่นอนครับไปทำด้วยกันดีกว่า วันนี้นะครับผมจะใช้หมู สองกิโลนะครับเอามาสไลด์แบบนี้เลยครับผมให้เหมาะกับการย่างนะครับสองกิโลจัดไปเอาละครับนี่ก็คือส่วนประกอบที่หมักหมูให้นุ่มกลิ่นหอมและอร่อยนะครับเริ่มต้นที่ผงฟูนะครับสิบห้ากรัมลงไปในน้ำเลยครับน้ำนี้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับคนให้ผงฟูละลายครับของทั้งหมดผมชั่งแล้วนะครับผมใช้ตาชั่งซันฟอร์ดนะครับเอาละไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับแปดสิบกรัมตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับแปดสิบกรัมตามด้วยแป้งข้าวโพดครับยี่สิบห้ากรัมแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะครับสามสิบกรัมแล้วก็ตามด้วยงาขาวนะครับยี่สิบห้ากรัมเพิ่มความหอมและความนุ่มให้หมูนะครับผมจะใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับเจ็ดสิบกรัมนะครับแต่ถ้าหากใครชอบน้ำมันงาก็ใช้น้ำมันงาได้นะครับไปผสมกันดีกว่าทีนี้เราทำการหมักได้เลยครับเริ่มต้นที่ผงฟูผสมน้ำนะครับตอนนี้นะครับเรานวดผงฟูกับหมูก่อนนะครับนวดให้เข้ากันเลยนะครับ เอาละครับเมื่อเราคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับหมูของเราก็จะดูดน้ำจนแห้งเหือดแบบนี้นะครับผมเอาละทีนี้ก็ใส่น้ำตาลนะครับลงไปซีอิ๊วขาวครับลงไป แป้งข้าวโพดครับลงไป ซอสหอยนางรมครับอ่าปริมาณทั้งหมดเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ใช้หมูสองกิโลคลุกเคล้าต่อเลยครับผมขยำให้เข้ากันเลยนะครับแป้งข้าวโพดก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้หมูนุ่มนะ เอาละน้ำตาลละลายแล้วครับผมทีนี้ก็ลงได้เลยกับงาขาวนะครับงาขาวนี่ผมจะยังไม่คั่วนะอ่าไม่ได้ใส่น้ำจิ้มโอเคปิดท้ายนะครับเพิ่มความหอมกับความชุ่มชื้นให้กับหมูนะครับน้ำมันเจียวกระเทียมใครชอบน้ำมันงาใส่น้ำมันงาได้นะครับผมอยากให้ทุกคนลองน้ำมันกระเทียมเจียวนะหอมจริงๆนะคุณเวลาย่างอ่ะหืมกลิ่นหอมน้ำมันกระเทียมเจียวจริงๆเลยเอาละ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้นะครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่จะนำเข้าตู้เย็นนะเพราะว่าจะให้ผงฟูทำงานนะครับหมูจะได้นุ่มๆระหว่างที่เราหมักหมูไว้แล้วนะครับทีนี้มาทำน้ำจิ้มกันเลยครับน้ำจิ้มปิ้งย่างของผมเริ่มต้นที่ซอสพริกศรีราชาสูตรเผ็ดกลางนะครับหนึ่งกิโล ส่วนเครื่องปรุงรสนะครับเริ่มต้นที่ความเค็มจากเกลือสิบกรัมลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับตามด้วยความหวานจากน้ำตาลนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเช่นกันครับส่วนความเปรี้ยวนะครับผมจะใช้สองอย่างนะครับนี่ก็คือน้ำส้มสายชูนะครับแปดสิบกรัมตามด้วยน้ำมะนาวนะครับคั้นสดเลยนะฮะแปดสิบกรัม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับคนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ เอาละน้ำตาลละลายแล้วครับผม เอาละครับนี่ก็คือส่วนประกอบที่ต้องนำไปปั่นนะครับเริ่มต้นที่รากผักชีห้าสิบกรัมตัวเนื้อกระเทียมดองนะครับสองร้อยกรัมนะครับ แล้วก็กระเทียมจีนที่เป็นกระเทียมสดนะครับสองร้อยกรัมตามด้วยพริกจินดาแดงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับล้างให้สะอาดนะครับ ทีนี้ก็นำเครื่องทั้งหมดนะครับลงเครื่องปั่นได้เลยครับรากผักชีกระเทียมดองนะครับลงไป กระเทียมสดนะครับเป็นกระเทียมจีนนะครับลงไป พริกแดงจินดานะครับลงไปได้เลยครับทีนี้ก็เติมน้ำซอสที่เราผสมได้เลยครับ อ่าทีนี้ก็ขอตัวไปปั่นสักครู่นะครับเอาละปั่นเรียบร้อยแล้วครับผมว้าวคุณทีนี้ก็โรยงาขาวคั่วนะครับเพิ่มความหอมนะครับคั่วงาขาวซะก่อนนะครับ กลิ่นหอมมากจริงๆครับคุณผู้ชมดูสิครับความเหนียวข้นกำลังดีเลยนะครับผมเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ต้องซิมเบิ่งจังไหนเด้อครับเด้อว่าจะเป็นจังใด คุณรสชาติเข้มข้นมากเลยครับความเผ็ดนี้ถึงใจมากจริงๆสูตรนี้มีความเปรี้ยวแต่หวานไม่มากนะครับสูตรนี้นะครับผมเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำลายแตกเดี๋ยวไปย่างหมูด้วยกันดีกว่าครับเอาละครับหมูเราหมักเสร็จแล้วครับผมหมักข้ามคืนเลยนะครับหมักไว้นอกตู้เย็นก่อนครึ่งชั่วโมงและที่เหลือก็แช่ตู้เย็นได้เลยนะครับพอข้ามคืนแล้วมาดูกันครับแช่งว้าว คุณผู้ชมน่ากินกลิ่นหอมนะฮะกลิ่นหอมน้ำมันกระเทียมอ่ะจัดจานกันดีกว่าครับ แล้วก็เติมไข่หนึ่งฟองนะครับนี่ ทีนี้เรามาย่างหมูกระทะด้วยกันครับผมจะดูซิว่ามันจะนุ่มขนาดไหน เอาละสุกแล้วครับผม ควันฉุยๆ ห่อผักสักหน่อย อ่า อื้อหือ เต็มปากเลย หมูนุ่มมากอื้อหือ น้ำจิ้มก็ได้ดังใจมากจริงๆครับ อื้อหือ อื้อหือคุณหมูนุ่มกำลังดีนะฮะไม่ได้ดุ้มจนเละนะครับหมักข้ามคืนเลยนะครับผม ส่วนน้ำจิ้มมันเด็ดมาก อื้อหือ ก็ดังใจ เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายวันนี้นะครับวันนี้ถือว่าเรามาแชร์วิธีทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับผมหรือว่างานปิ้งย่างต่างๆนะฮะรสชาติอร่อยเข้มข้นได้ดังใจ ถ้าหากบ้านใครมีงานปาร์ตี้นะครับมีคนอยู่หลายๆคนแบบนี้ จัดเลยฮะทำกินเองอร่อยสะอาด จริงๆห่อผักสักหน่อย ใครมีเวลาก็อย่าพลาดเมนูนี้นะครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับนายแทนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเต็มปากเลยครับ อืม perfect